สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน สี่พัน และเครื่องดื่มเปปทีน แปดพัน ตู้เย็นอิเล็กโทรลักซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการเลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมช่องสามนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆสีสันบันเทิงที่ผมครับบอยปกรณ์รักยิ่งชีวิตเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับ ไม่เจ็บไม่จนแล้วก็รวยๆเฮงๆครับ
พี่บอยอะนิสัยไม่ดี ไหนบอกว่าจะให้กี้อวยพรคุณผู้ชมก่อนไงทำไมมาขโมยซีนกันแบบเนี้ย
วายยายเป็ดปุ๊กกี้น้อยใจ นี่ พูดแค่นี้ทำไมต้องเหวี่ยงด้วยฮะ หรือว่าแอบไปน้อยใจพ่อแล้วก็พี่ชายมาอีกใช่ไหมฮะ
ทำมาเป็นรู้ดี แล้วนี่ใครให้กล้วยมาเนี่ย ถึงได้ลงมาจากบ้านต้นไม้สุดที่รักได้
คนนี่ไม่ใช่ลิงแม่ลิงที่ไหนจะหล่อขนาดนี้นะครับ นี่ผมระดับพระเอกช่องสามนะครับคุณเป็ดปุ๊ก และตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังมีละครที่เราสองคนเล่นด้วยกันมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย on air ต่อจากรายการวันนี้เลย ไปดูกันเลยดีกว่า
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน ที่พี่ๆเขาให้เรามายืมพื้นที่รายการวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าเรามีสกู๊ปสุดพิเศษให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อน เรียกน้ำย่อยจะได้มีอรรถรสในการดูละครของเราสองคนไง
อ้าว ถ้างั้นก็จะช้าอยู่ทำไมล่ะครับ ผมว่ารีบไปดูเลยดีกว่านะฮะ เราจะได้ช่วยกันจับผิด เผื่อว่ารายการพี่ๆสีสันบันเทิงเนี่ยเขาจะได้เมาส์เราไม่ได้ไงนะ
ยังไม่เลิกสร้างศัตรูอีก
โอ้
เดี๋ยวพี่ๆเขาก็ไม่ให้เรามาอีกหรอก งั้นตอนนี้เราไปดูสกู๊ปพิเศษกันเลยดีกว่านะคะ
ไปเลยครับ
รักเธอใช่ไหม หรือ
เตรียมนับถอยหลังเริ่มต้นปีใหม่แบบทะลักความสุขสุดๆ กับการกลับมาของคู่จิ้นในดวงใจ บอยปกรณ์และมากกี้ราศีในละครน่ารักโรแมนติกเรื่องในสวนขวัญของค่ายทีวีซีน นางเอกมากกี้เจอบทสุดท้าทาย เป็นเป็ดปุ๊ก สาวที่เจอมรสุมพี่ชายแท้ๆ และพี่สะใภ้ฮุบบ้านไปขาย จนต้องพาพ่อออกไปอยู่บ้านใหม่ และเป็นขวัญกำลังใจให้กันหนุ่มบอยเป็นนายไม้หนุ่มข้างบ้าน ที่จริงๆแล้วเป็นเจ้าของบ้านใหม่ที่มากกี้ซื้อ และรักกี้ตั้งแต่แรกพบ เรื่องนี้นายบอยยังกวนโอ๊ยตามสไตล์ แต่บททั้งคู่พัฒนาโตขึ้นมากกว่าทุกเรื่อง สุดท้ายบอยก็คอยเฝ้าดู และส่งกำลังใจให้มากกี้ เรียกว่าแสนดีมีเวลาให้ สาวๆดูแล้วฝันถึงอย่างแรงแน่ๆค่ะ
ของหนูเรื่องนี้จะเป็นหวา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 นแล้วก็ <laughs> ดราม่าเยอะหน่อยเหมือนชีวิตจริงไงเป็นคนหวาน
อ๋อเหรอใช่เหรอ
<laughs> ร้องไห้เยอะร้องไห้เยอะจะดูแบบว่าอยู่ต่อหน้าพ่อจะไม่ร้องไห้พอแบบขึ้นห้องร้องไห้อะไรประมาณนี้
อืม อืมคือเรื่องนี้ก็จะแบบ มันน่ารักในหลายๆในหลายๆ part นะครับอย่างเช่น part ของเขากับพ่อหรือว่า part ของผมกับคุณย่าอะไรเงี้ยครับมีมีเยอะมากครับผมก็เกี่ยวกับ
คุณย่า ค่ะ
ผู้ใหญ่ในบ้านด้วยอย่างเงี้ยครับใครที่รอพวกเรามาสองปีนะครับก็เราได้กลับมาเจออีกแล้วนะครับในในสวนขวัญนะฮะยังไง
ค่ะ ค่ะ
ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะ
ทีวีซีนยังสร้างความฮือฮาทุ่มทุนสร้างบ้านต้นไม้ส่วนสำคัญที่สุดในเรื่อง เป็นที่ที่มีความหมายของพระเอก ที่ที่พระเอกมองเห็นนางเอกชัดที่สุด ที่ที่แฟนๆจะได้จิ้นกันกระเจิงแน่ๆ เพราะที่สุดแล้วบ้านต้นไม้หลังนี้ก็กลายเป็นรังรักของทั้งคู่ เติมเต็มให้สวนหลังบ้านของนางเอกกลายเป็นสวนขวัญ เรื่องนี้ยังอุดมด้วยนักแสดงเต็มจอ ทั้งพี่กบทรงสิทธิ์เป็นพ่อมากกี้ กิกดนัย เมจิพิมพ์อักษิพร เป็นพี่ชายและพี่สะใภ้ตัวแสบ มีพี่บุ๋มปนัดดา พี่อีทรอน เป๊กเปรมนัทชอปเปอร์ รับรองว่าดูแล้วจะเป็นละครในดวงใจอีกหนึ่งเรื่องเลยล่ะค่ะ
รักเธอใช่ไหม
บราโว เฮ้ยสนุกมากเลยอ่ะ โอ้โห พระเอกก็แบบว่าเล่นดีมาก เทพมาก หล่อมาก ส่วนนางเอกก็งั้นงั้น
โห หลงตัวเองจริง ๆ เลยนะพี่บอย งั้นตอนนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่านะคะ เพราะว่าเรายังมีข่าวสนุกๆ จากสีสันบันเทิงอีกเพียบเลย
ใช่ โดยเฉพาะสีสันสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมยัดเงินใต้โต๊ะให้พี่ๆสีสันเนี่ย เตรียมตัวเมาส์มากกี้มาเรียบร้อย รับรองว่าเสร็จแน่ยายเป็ดปุกกี้แก
<laughs> คุณคิดว่าคุณจะรอดเหรอคะคุณบอยค่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่ากี้เนี่ยเส้นใหญ่กว่าเยอะ รับรองว่าคุณเนี่ยอ่วมกว่าแน่
โอ้จริงเหรอ ไม่หรอกมั้งปากดีนะเนี่ยโอ้โหสีหัวอะไรของคุณเนี่ย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
โอ้โห
เก๋จะตายมันคือแฟชั่นนะ
<laughs>